สวัสดีครับ ผมดิวเด็กต้นเหลียงครับ วันนี้จะมาให้ชมบารมีเด็กวัดเจดีย์ขอได้ไหว้รับ หรือเขารู้จักกันว่า สายเฮงแดนใต้ วันนี้จะพามาชม มหาสังเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงิน ดูนะครับ แต่กล่อง กล่องเขาสวยนะครับ กล่องถือว่าเป็นกำ กล่องกำมะหยี่ครับ ขอบเงิน อ่า ถ้าเป็นขอบเป็นสีเงินอย่างนี้ เป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินงอจุดเก้าสี่หนึ่ง ลองเปิดให้ดูนะครับ เปิดดู อ่า นี่ครับ นี่นะครับ เนื้อเงินนะครับ ลงยาสีฟ้า ลงยาสีฟ้า ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ ขอได้ไหว้รับ สวยนะครับผมสวยสวย ขออนุญาตจับนะครับองค์นี้ เพราะมือยังไม่ได้ใส่ถุงมือนะครับ องค์นี้คือว่าเก็บไว้ ใช้เองเลย ถอนแสงถอนแสง อ่าอย่างนี้ได้ นครศรีธรรมราช ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ นี้ก็มียันอยู่นะข้างใต้มียัน มีรูปรอยสังคมชัด สวย เลขโค้ด เก้าสี่หนึ่ง เลขโค้ดสามตัว สวย สวยมาก สร้างน้อยครับผมสร้างน้อย ปีหกสี่ที่จะออกมา ที่มีข่าว ดัง แล้วก็ต้อง ยุติการ เข้าแถวแจกบัตร ไอ้ไข่ยอดทรัพย์หกสี่ วันนี้ผมพามาชมบารมีไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับ นครศรีธรรมราช นะครับ อำเภอศรีชน จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ใครขออะไรไม่ได้หรือว่าอยากได้อะไรที่ว่าไม่สมหวังลองมาดูครับ วัดเจดีย์ไอ้ไข่ลองมาขอดูครับ และจะได้ดั่งใจหวังครับ อิติติกุมารไข่เจดีย์จะมหาเทโรลาภะลาภาพระวันตุเมครับ สาธุ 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 ลากันไปก่อนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ